สวัสดีครับวันนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับ ในเรื่องของ การใช้โซล่าเซลล์นะครับการใช้โซล่าเซลล์ในการสูบน้ำนะครับ วันนี้ก็มีเด็กน้อยกับหมาตัวหนึ่งนะครับ วิ่งตามมานะครับ ก็ หลักๆเลยนะครับคือเราใช้ submerse นะครับในการดูดน้ำขึ้นมานะครับ ซึ่ง เราใช้การเจาะบาดาลนะครับ ก็ตอนนี้ผมเจาะบาดาล4 นิ้วนะครับหลุม4 นิ้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ อันนี้คือหลุม4 นิ้วนะครับ ท่อข้างนอกมัน4 นิ้ว นะครับ แต่ว่าถ้าเราเจาะ4 นิ้ว เราจะใส่ปั๊มซับเมอร์เนี่ย4 นิ้วไม่ได้นะครับ เราต้องใส่เล็กกว่าคือ3 นิ้ว นะครับ เพราะว่าด้านบนเนี่ยใส่ท่อ4 นิ้วก็จริงนะครับ แต่ว่าด้านล่าง นะครับ ตรงที่เป็นหินที่เขาเจาะไปเนี่ยบางทีเนี่ยขนาดหลุมมันจะไม่เรียบนะครับ มันไม่สามารถเอาซับเมอร์ลงได้นะครับ ก็เลยต้องเอาซับเมอร์ เล็กกว่าท่อนะครับ เนาะนี่คือ หลุมบาดาลนะครับ ระดับน้ำลึกนะครับ ก็อยู่ที่ว่าแต่ละพื้นที่ต่างกันยังไงนะครับ อย่างของที่นี่เนี่ยระดับน้ำอยู่ที่ประมาณ 20-30 เมตรนะครับ ลึกนะครับค่อนข้างลึกทีนี้มันจะยิ่งลึกมันจะทำน้ำขึ้นมาได้น้อยนะครับ ส่วนค่าเจาะน้ำบาดาลนะครับ ก็จะอยู่ที่แล้วแต่ที่นะครับ ค่าเจาะน้ำบาดาลเนี่ยเขตนี้นะครับ เขตที่ผมอยู่นะครับ เขตสุรินทร์สังขะนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 8,000 ถึง 10,000 บาทนะครับ ต่อบ่อนะครับ ต่อบ่อนะครับ ขนาดบ่อ 4 นิ้วนะครับ ก็จะมีบางแห่งครับเจาะ 6 นิ้ว ก็จะสามารถลงซับเมอร์ขนาด 4 นิ้วได้นะครับ ของผมก็อยู่ที่ประมาณ 8,000 ถึง 10,000 บาทนะครับ ค่าเจาะนะ มาดูนะครับ ระบบ โซล่าเซลล์ของเรานะครับ ผมเลือกใช้เป็นแผงโพลิเมอร์นะครับ2แผงนะครับ ขนาด 325 วัตต์นะครับ2แผง เอามาต่อ อนุกรมกันนะครับ อนุกรมกัน2แผงนะครับ อนุกรมกัน2แผงนะครับ ก็จะได้เป็น 600 วัตต์นะครับ ซึ่งแต่ละแผงเนี่ยจะปล่อยโวลต์ออกมาประมาณ 48 โวลต์นะครับ 48 โวลต์ นะครับนี่ผมเอามาอนุกรมกันก็จะได้เป็น โดยเฉลี่ยประมาณ650 วัตต์นะครับ ซึ่งความต้องการของซับเมอร์นะครับต้องการ 600 วัตต์นะครับ
เป็นนิดหน่อย
ไหนอธิบายหน่อยสิ อธิบายหน่อย อันนั้นคืออะไร ไหนคัทเอาท์อันไหนคัทเอาท์ครับ อันไหนคัทเอาท์ ไหนอันไหนคัทเอาท์ชี้สิ อ๋อเก่งมากคัทเอาท์นะครับเดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ของเรานะครับ ก็ที่ต้องใช้หลักๆเลยนะครับมาถอยก่อนลูกถอยก่อน นะครับ ก็ อย่างที่คลิปก่อนหน้านี้นะครับได้อธิบายรีวิวในเรื่องของ submerse นะครับก็จะมีอุปกรณ์ตัวนี้ให้มานะครับคือตู้ control นะครับเฉพาะ submerse เองนะครับ แล้วก็จะมี ที่เราต้องซื้อเพิ่มนะครับก็จะมี ตัว คัทเอาท์นะครับตัวคัทเอาท์ ที่เราต้องซื้อเพิ่มนะครับก็จะมีคัทเอาท์นะครับ ตัวนี้จะเป็นคัทเอาท์ DC นะครับคัทเอาท์ DC แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะเขาเรียกว่าถ้าภาษาไทยก็คือกันฟ้าผ่านะครับ ถามว่ากันได้ 100% ไหมก็ไม่นะครับเพียงแต่ว่าสมมติว่าฟ้าผ่าในระยะรัศมีประมาณ 100-200 เมตรห่างจากตรงนี้นะครับ มันก็จะมีไฟลัดวงจรเข้ามาได้นะครับส่วนตัวนี้ก็จะช่วยดึงไฟลงดินไฟได้นะครับอันนี้ผมยังไม่ต่อนะครับ ผมยังไม่ได้ต่อนะครับจริงก็ต้องต่อ ตัว กันฟ้านะครับก็ บวกเข้าบวกนะครับบวกเข้าบวกลบเข้าลบนะครับแล้วก็จะมีสายกราวออกมาลงดินนะครับ นี่คืออุปกรณ์เบื้องต้นของโซล่าเซลล์ปั๊ม DC Submerse นะครับเนาะแผง2แผงนะครับ ส่วน Submerse ก็จะมีอุปกรณ์ให้มาเป็นตู้ control นะครับเราต้องซื้อเพิ่มนะครับ2ตัวนี้ นะครับ2ตัวนี้นะครับ เนาะ เราก็จะมีหัว MD5 นะครับโอ้หัว MC4 นะครับหัว MC4 นะครับ นี่ก็จะเป็นระบบ โซล่านะครับอย่างง่ายนะครับอย่างง่ายก็ไม่ง่ายเท่าไหร่นะครับ รวมๆงบประมาณทั้งหมดเนี่ยก็ หลักหมื่นนะครับหลักหมื่นนะครับหลักหมื่น นะครับ เนาะ นี่นะครับ ก็น้ำนะครับสูบ1วันนะครับ สูบ1วันนะครับเดี๋ยวไปดูปริมาณน้ำนะครับแต่ก่อนนะครับคลองตรงนี้ต้องบอกว่าแห้งหมดเลยนะครับแห้งสนิทนะครับ แห้งสนิทนะครับตอนนี้ก็มีน้ำแล้วครับเปิดทิ้งไว้1วัน น้ำคลองอยู่นู่นนะครับคลองอยู่นู่นนะครับก็ เดี๋ยวเราจะเปิดทิ้งไว้เรื่อยๆนะครับดูว่ากี่วันมันจะเต็มนะครับก็ผมได้ปลูกกล้วยปลูกไผ่ไว้นะครับทีนี้น้ำมันไม่พอนะครับ ก็ รีวิวเบื้องต้นนะครับนี่คือระบบโซล่าเซลล์นะครับสูบน้ำ ครับผม